สวัสดีครับพบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นของทางวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามที่น่าสนใจตอนนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่ามาแรงแซงทางโค้งเลยทีเดียวสำหรับทางวอลเลย์บอลสาวเวียดนามคนนี้นั่นก็คือวีทิ Nhu Quynh นั่นเองกับลีลาการเล่นที่ต้องบอกว่าจะเป็นบุญมากกว่าบูนครับก็คือแกป้ายหยอดหยอดอย่างเดียวเลย แล้วก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่น่าจับตามองนะครับเพราะว่าอายุเพียงแค่ 23 เท่านั้นครับยังน้อยอยู่ของเราเนี่ยก็มีอายุน้อยๆนะครับแต่ว่าก็กำลังขึ้นมาบ้างหรือยังขึ้นมาไม่ได้บ้างแต่ของเขาคนนี้น่าสนใจเพราะว่าตอนที่เจอสาวไทยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำแต้มเยอะเป็นกอบเป็นกำแบบ Bich Tuyen นะครับแต่ในแต้มนั้นน่ะที่บางทีเขาเล่นเป็นลูกแก้หรือลูกที่มันไม่น่าจะได้แต้มนะครับเขาไม่เลือกตบเขาตั้งใจหยอดมาเลยประมาณนี้ซึ่งจริงๆเนี่ยแทนที่เราจะเซฟบล็อกได้แล้วสวนไปเป็นแต้มของเราก็มันเป็นจุดพลิกผันเล็กๆน้อยๆเหมือนกันที่เราทำแต้มไปได้จากที่โดนทาง Nhu Quynh หยอดไปบ่อยเหมือนกันนะครับในซีวีลีกเนี่ยแล้วก็ในนัดที่เจอโปแลนด์นี่ Nhu Quynh ทำไป 20 แต้มนะครับไม่ธรรมดาก็ลูกหยอดเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกเลยว่า 10 ลูกเนี่ยหยอด 6-7 ลูก <laughs> หยอดบ่อยมากๆหยอดบ้างป้ายบ้างนะครับก็คือไม่มีลูกหนักเลยจะมีลูกหยอดลูกป้ายรวมๆกันนะแล้วก็มีลูกหนักออกน้อยมากๆแล้วบางทีเหมือนจะเป็นลูกหนักก็ใช้เป็นลูกเคาะเองนะครับทำให้การกะจังหวะการตกของลูกของทางฝั่งโปแลนด์ผิดไปโอ้โหก็คือตอนนี้แฟนวอลเลย์บอลชื่นชมก็ถือว่าเป็นคนเก่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเธออยู่ฐานขวางนินแล้วก็ไอมี่ก็เคยไปเล่นที่นั่นนะครับ แล้วเธอก็ย้ายทีมแล้วตอนฐานขวางนินเนี่ยโค้ชเหงียนตวนเกียรติก็คุมฐานขวางนินด้วยพูดง่ายๆว่าเป็นเด็กก้นกุฏิ <laughs> ของทางโค้ชเหงียนตวนเกียรติเลยแต่ถามว่าเล่นดีไหมก็ถือว่าเล่นดีเพียงแต่ว่ามันก็มีนัยยะที่ว่าอย่างไทยก็ไม่ค่อยเจอ Nhu Quynh นะครับผมเชื่อว่าถ้าเราเจอ Nhu Quynh บ่อยๆก็จะรู้สไตล์ไหนประมาณไหนเหมือนเช่นเดียวกับทางเวียดนามแต่ต้องบอกว่าสไตล์เขาก็ค่อนข้างจับยากแล้วหาเหลี่ยมดีนะครับเล่นเหลี่ยมที่แบบว่าข้างๆแขนแล้วก็แปะเบาๆให้ลูกมันตกนะครับก็ถือว่ากะแล้วก็คำนวณแม่นวันหลังเนี่ยเจอคนนี้ก็ต้องระวังให้ดีซึ่งทางเวียดนามเขาก็กระดีกระดาเลยนะครับแย่งเซตจากทางโปแลนด์ได้มันก็มีนัยยะนะครับก็คือทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก็ลำบากนิดนึงแล้ว เวียดนามเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เป็น Bich Tuyen แหละที่ทำแต้มหลักๆอาจจะทำให้โปแลนด์ซึ่งมีข้อมูลน้อยอยู่แล้วก็อาจจะลำบากแต่ว่าในเซต2เซต3นี่โปแลนด์ตบกระเจิดกระเจิงเหมือนกัน แต่ว่าณตอนนี้นะครับทำให้แฟนวอลเลย์บอลหลายคนลืม Bich Tuyen ไปแล้วก็ไม่ถึงกับลืมซะทีเดียวนะครับเพราะว่า Bich Tuyen ก็ยังมีคนพูดถึงอยู่เป็นระยะระยะว่าอาจจะมีโอกาสกลับมา <laughs> คงไม่ให้กลับมาได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับแต่เขาก็พูดแหละว่า ก็ยังมีคนที่ชื่นชอบแต่ก็ยังมีแต่ว่ากลุ่มที่ชื่นชอบอย่างที่ผมบอกนะครับว่าหลายคนเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นไม่ชอบแล้วณตอนนี้เขาก็บอกเลยว่าโอ้ยไม่มี Bich Tuyen วอลเลย์บอลสาวเวียดนามเนี่ยก็เล่นดีได้นะแล้วซีเกมครั้งนี้นะครับเตรียมเคี้ยวทีมชาติไทยแล้ว คือเห็นฟอร์มประมาณว่า ล่าสุดเนี่ยเราแพ้โปแลนด์3เซตรวดแล้วเขาชนะ 3-1 เขาคงประมาณว่าเคี้ยวไทยได้ง่ายๆเอาเลยคือผมมองว่า ทีมนี้เวียดนามเจอทีมของไทยเนี่ยยังไงซะผมว่าเราก็ชนะได้แหละไม่ใช่ว่าจะลำบากอะไรขนาดนั้นเพราะว่าสไตล์คล่องแคล่วเจอคล่องแคล่วเนี่ยอย่าง Nhu Quynh นะถ้าเจอในอีกรอบหนึ่งไม่ใช่มีปัญหาแต่อย่างโปแลนด์กับเวียดนามเนี่ยโปแลนด์เขาแทบจะไม่มีข้อมูลเวียดนามก็ลำบากนะครับเอาเป็นว่าถ้าเขามั่นใจก็ดีเพราะว่าเราก็เล่นในบ้านเราก็ไม่กลัวเหมือนกันถึงจะเล่นนอกบ้านเราก็ไม่ใช่ว่าจะกลัวนะครับตอนสู้ Bich Tuyen เนี่ยเราก็สู้เต็มที่ถึงขั้นดีกา จนอะไรครับ Bich Tuyen ต้องเปล่งพลังมันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วสำหรับทาง Nhu Quynh แต่ถามว่าเขาเก่งไหมเขาเก่งนะครับแล้วเขาก็ยังเก่งได้อีกแล้วลูกเสิร์ฟของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างน่ากลัวมีความก็ไม่ถึงกับแรงขั้นก็คือมันดูแล้วน่าจะสูสีกับทางศศิภพรนะครับแต่ว่าเขาเนี่ย การเสิร์ฟยังไม่ถึงไม่แรงมากถึงขนาดที่จะรับไม่ได้อะไรประมาณนี้แต่ด้วยความที่ไม่ค่อยได้เห็นฟอร์มกันแหละแน่นอนนะครับว่าเขามั่นใจเวียดนามนี้มั่นใจเลยว่า4เกมเขาจะล้มไทยได้ แน่นอนนะครับนอกจากจะลืม Bich Tuyen แล้วตอนนี้ 4T ก็มีแววอาจจะโดนลืมหรือเปล่าจริงๆ 4T ปีนี้นะครับฤดูกาลที่ถึงเนี่ยเขาก็จะเล่นให้ทางลีกญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับก็ไม่ใช่เหมือนเดิมก็คือกลับไปเล่นทางวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นก็หมายความว่าเขายังมีศักยภาพอยู่แต่ว่าเกมรุกไม่ดีเลยนะครับ 4T ตั้งแต่ CV League แล้วในนัดเจอโปแลนด์ก็ติดลบด้วยคือทำไป 20% แต่ถ้านับลูกเสียด้วยก็ติดลบรับเสิร์ฟเนี่ยไม่ถึงกับแย่นะครับแต่ก็ไม่ดีทำให้หลายคนบ่นตอนนี้แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแคร์ 4T มากนะครับเล่นไม่ดีก็มีโดนทัวร์ รวมไปถึง Bich Tuyen ที่เขาก็อาจจะเริ่มไม่พูดถึงอาจจะมีเริ่มลืมๆแต่หลายคนที่ยังรัก Bich Tuyen อยู่เนี่ยเขาก็ลุ้นอยากให้ Bich Tuyen กลับมาอยู่ดี คือไม่น่าเชื่อนะครับหลังจากจบเกมไปแป๊บเดียวเนี่ยเวียดนามพูดถึง 4T เยอะมาก บางทีก็คล้ายๆกับทางแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยแล้วเหมือนกันก็พูดว่าเล่นไม่ดีเล่นไม่ออกอะไรต่างๆทำแต้มไม่ได้สถิติมันมีบอกไว้นะครับแต่ก็มีคนที่รัก 4T แล้วเขาก็บอกว่าถึงแม้ว่า 4T จะเล่นไม่ออกเนี่ยแต่ก็ช่วยเกมนะช่วยกระตุ้นช่วยให้กำลังใจเหมือนเป็นแบบว่าล่มโพล่มไทรหรืออะไรประมาณนี้นะครับมันก็ถูกส่วนหนึ่งก็แน่นอนมันต้องมีคนที่เป็นขวัญกำลังใจคอยกระตุ้นอย่างสมมติถ้าทีมขวัญเสียอยู่เนี่ยมันก็ต้องมีพวกที่สามารถสอนได้คือถึงแม้ว่าตัว 4T อาจจะเกมรุกไม่ได้เอาไม่รอดแต่ก็บางทีก็สอนแท็กติกหรือสอนอะไรได้ด้วยความที่มีประสบการณ์นะครับอาจจะแบบยังตบได้บ้างไม่ได้บ้างมันอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่ามันเริ่ม 4T เนี่ยเริ่มหลุดจากจุดพีคแล้วทีมที่อยู่อย่างกุมมะเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมเล็กลงถ้าพูดถึงเพียวก็เช่นกันเพียวก็ย้ายมาอยู่อารันมาเล็กก็เป็นทีมที่เล็กลงมันแสดงเห็นว่าก็ drop ลงแล้วล่ะณตอนนี้ต้องดูนะครับว่า4เกม ในที่จะเล่นที่ประเทศไทยเนี่ยใครจะเป็นคนนำทีมหรือจะเป็นคนที่ทำแต้มดูแล้วก็อาจจะเป็น Nhu Quynh ก็ได้แต่ผมเชื่อว่า คือ Nhu Quynh เนี่ยก็คล้ายๆพวกสายที่จับทางยากอาจจะอารมณ์คล้ายๆวิภวีแต่ผมเชื่อว่ายังไม่หลากหลายขนาดนั้นนะครับก็น่าจะไม่มีปัญหาเรา มาลองน่าจะช่วยมาลองมันได้เร็วเกมรับเราก็น่าจะดีใครเวียดนามเดี๋ยวนี้เกมรับเขาก็เหนียวขึ้นด้วยก็น่าจะสนุกนะครับแต่ว่า เราสู้กับทีมที่มีผู้ชายนะครับ จะว่ามีผู้ชายก็ไม่ได้ทีมที่น่าสงสัยว่ามีผู้ชายเรายังสู้ได้เต็มที่ถ้าประมาณนี้ไม่ใช่ปัญหาคือสกอร์เนี่ยเราจะมองว่าอุ้ยทำได้ขนาดนี้มันก็ต้องดูนัยยะด้วยว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกดังนั้นผลการแข่งขันมันอาจจะไม่ใช่ตัวชี้วัดเป๊ะๆประกอบกับที่ทางโปแลนด์เนี่ยเขาค่อนข้างตั้งใจเกินจนเกรงคล้ายๆกับทางสาวไทยนี่แหละครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ